กระแส SUV Mini Land Hopper จาก Toyota ที่มีการจดลิขสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหา 2023 เริ่มมีการพูดถึงกันมากขึ้น โดยตัวรถจะถูกพัฒนาบนแพลตฟอร์มพื้นฐานไฮลักซ์กระบะแชมป์ต่อยอดความสำเร็จจากรุ่นพี่ในตำนานอย่าง Land Cruiser FJ ที่มีความคลาสสิก เพื่อนำมาพัฒนารวมกับแพลตฟอร์มบนพื้นฐานไฮลักซ์แชมป์ สวัสดีแฟนๆยานยนต์ทุกท่านนะครับ EP นี้จะพาเพื่อนๆนะครับแฟนๆมาอัปเดตข่าวรถยนต์ Mini SUV จาก Toyota นะครับมีการพูดถึงกันมากในช่วงนี้ น้องเล็กสุดจากตระกูล Land Cruiser อย่าง Mini SUV ที่ถูกพัฒนาบนพื้นฐานไฮลักซ์กระบะแชมป์หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้ไหม มากน้อยแค่ไหน ที่จะมีการผลิตรถยนต์รุ่นนี้ขึ้นมาจำหน่ายจริง แถมยังมีราคาไม่เกิน 1 ล้าน ใช้ไทยเป็นฐานผลิต ถูกพัฒนาบนพื้นฐานไฮลักซ์กระบะแชมป์ที่มีจำหน่ายในไทย รถคลาสสิกสมรรถนะสูง เปิดจำหน่ายในราคาไม่เกินล้าน จะผลิตจริง มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน วันนี้เรามี 5 เหตุผลให้แฟนๆได้วิเคราะห์กันว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่สำหรับ Mini SUV จากค่าย Toyota วันนี้เรามาวิเคราะห์แล้วก็ไขข้อสงสัยไปพร้อมๆกัน เราจะได้เห็นคันจริงกันไหมสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ที่จะมีการผลิตบนพื้นฐานไฮลักซ์แชมป์ใช้ไทยเป็นฐานผลิต วัสดุ อุปกรณ์ ออปชั่น มาแบบเดียวกันกับกระบะไฮลักซ์รวมไปถึงสมรรถนะเครื่องยนต์ มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซล เบนซิน มาพร้อมกับไฮบริด มาในสเปคเดียวกันกับไฮลักซ์ทำราคา 1 ล้านต้นๆ เพิ่มออปชั่นขึ้นมาอีกหน่อยทำให้ตัวรถมีความน่าสนใจมากขึ้น ถ้ามาจริงๆ ทรงนี้รับรองยอดขายพุ่งกระจายแน่นอนสำหรับเหตุผลข้อที่2ไฮลักซ์กระบะแชมป์ถือว่ามีกระแสตอบรับที่ดีตั้งแต่เปิดตัวมายอดขายความนิยมรถสไตล์นี้ถูกใจกลุ่มลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นรถเชิงพาณิชย์สายท่องเที่ยว รวมไปถึงการนำมาดัดแปลงเป็นรถบ้าน รถขายกาแฟ สายแคมปิ้ง แม้กระทั่งตกแต่งให้สวยงาม ลงตัวกับทุกสไตล์ เหมาะที่จะนำมาพัฒนาต่อยอด มากขึ้นกว่าเดิม เพราะตัวรถมีความคลาสสิก มีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวอยู่แล้วสำหรับ 2 ข้อที่ผ่านมาแฟนๆคิดเห็นยังไงครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะ ในส่วนเหตุผลที่ 3 นะครับ ทีมวิศวกรจากญี่ปุ่นนะครับให้ความสนใจรถรุ่นนี้มาก แล้วก็มีการเดินทางมาศึกษาดูงานเกี่ยวกับตัวรถ รวมไปถึงวิศวกรรมเกี่ยวกับยานยนต์ หรือว่า เกี่ยวกับแพลตฟอร์มของไฮลักซ์กระบะแชมป์ครับเพื่อที่นำไปต่อยอดในรถรุ่นใหม่ที่จะเกิดขึ้น มีความเป็นไปได้มากเลยที่จะมี SUV ไซส์มินิบนพื้นฐานไฮลักซ์กระบะแชมป์เพราะว่าทางวิศวกรญี่ปุ่นเขาก็มาดูงานแล้วก็มีการเอาตัวแพลตฟอร์ม แล้วก็โครงสร้างต่างๆของไฮลักซ์กระบะแชมป์ไปพัฒนาต่อยอด เราอาจจะได้เห็นคันจริง Mini SUV บนพื้นฐานไฮลักซ์กระบะแชมป์ที่จะมีการผลิตในประเทศไทย สำหรับเหตุผลข้อที่ 4 โดยรูปร่างที่กระทัดรัด ดีไซน์ที่โดดเด่น สมรรถนะของเครื่องยนต์ มีให้เลือกทั้งขุมพลังเบนซินและดีเซล 2.4 ลิตร 2.7 เบนซิน และ 2.0 รวมไปถึง 2.8 ดีเซล ที่มีอยู่ในตัวรีโวที่สามารถใช้ร่วมกันกับรุ่นที่ผลิตในไทยได้ อีกอย่างไฮลักซ์แชมป์ยังเป็นที่นิยม ยิ่งถ้านำมาดัดแปลงเป็นรถ SUV กระแสนิยมรถสไตล์นี้ยิ่งจะมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าการแข่งขันตลาดใน segment นี้ค่อนข้างที่จะน้อย ที่เราจะเห็นก็จะมีแท้ง 300 Suzuki Jimny จาก Suzuki ถ้าพี่โตเราลงมาเล่นตลาดนี้การแข่งขันถือว่าได้เปรียบเพื่อน เพราะศูนย์บริการบริการหลังการขาย รวมไปถึงอะไหล่ค่อนข้างที่จะหาง่ายกว่า สมรรถนะเครื่องยนต์มีความทนทานอยู่ในตัวอยู่แล้ว และสำหรับข้อสุดท้ายเหตุผลข้อที่ 5 ที่จะมีการผลิตรถยนต์มินิแลนด์ฮอปเปอร์ในบ้านเราพื้นฐานไฮลักซ์กระบะแชมป์ อันดับแรกต้นทุนอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่ เพราะอะไหล่ส่วนมากจะใช้ร่วมกันกับไฮลักซ์แชมป์รวมไปถึงเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร และ 2.8 ลิตร รวมไปถึงเครื่องยนต์เบนซินเป็นทางเลือก 2.7 ลิตร พ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 48 โวลต์ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่จะมีการเพิ่มมาในส่วนของตัว SUV เพิ่มเหนือมาจากไฮลักซ์กระบะแชมป์ที่มีเพียงรุ่นขับ 2 และเป็นกระบะตอนเดียว มาดูกันว่าจะมีการผลิตและเดินสายผลิตในประเทศไทยจริงหรือไม่ และนี่คือ 5 เหตุผลที่นำมาให้กับแฟนๆสาวกพี่โตได้รับชม ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ สมรรถนะของตัวรถ รวมไปถึงใช้ไทยเป็นฐานผลิต และมีการจดสิทธิบัตรที่ญี่ปุ่นเมื่อปี 2023 ที่ผ่านมา สาวกพี่โตคิดเห็นยังไงกับมินิแลนด์ฮอปเปอร์หรือว่า Mini SUV บนพื้นฐานไฮลักซ์กระบะแชมป์สำหรับบ้านเราถ้านำมาผลิตไม่บวกภาษี คิดราคาเหมือนกับกระบะแชมป์ราคาเริ่มต้นที่ 400,000 ถ้าไฮลักซ์กระบะแชมป์ถูกพัฒนามาเป็น SUV เปิดราคามาที่ 1 ล้านต้นๆ หรือว่าอยู่ระหว่างกลาง Corolla Cross และ Toyota Fortuner รับรองว่ายอดขายพุ่งกระจายแน่นอนสำหรับพี่โต มีความพร้อมทุกอย่างทั้งศูนย์บริการ ค่า service ค่าบำรุงรักษา ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่แพงเท่าไหร่ อะไหล่หาง่ายสำหรับ SUV ไซส์มินิสาวกพี่โตคิดเห็นยังไง กับการที่จะมี Mini SUV บนพื้นฐานไฮลักซ์กระบะแชมป์ในบ้านเรา ราคาล้านต้นๆ ลองแชร์ข้อมูล หรือว่าแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ SUV Mini Land Hopper จดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้ว เตรียมใช้ไทยเป็นฐานผลิต ถูกพัฒนาบนพื้นฐานไฮลักซ์กระบะแชมป์กระบะเลโก้สายพันธุ์ไทย สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับ หลังจาก EP ที่ผ่านมาเรานำเสนอเหตุผลที่มีความเป็นไปได้สำหรับ SUV มินิบนพื้นฐานไฮลักซ์กระบะแชมป์ทำราคา 1 ล้านต้นๆ ใช้ไทยเป็นฐานผลิต แข่งขันในกลุ่มรถยนต์ 5 ที่นั่งสายออฟโรดแคมปิ้งและใช้งานทั่วไป ตามรายงานข่าวเปิดเผยว่า โตโยต้าอาจใช้ชื่อ Land Hopper ตำแหน่งทางการตลาดจะอยู่ในกลุ่ม Compact SUV ชนกับ Honda CR-V Suzuki Jimny รวมไปถึงแท้ง 300 ที่มีการจำหน่ายและทำตลาดในบ้านเรา ถือว่าเป็นกลุ่มตลาดรถยนต์ที่มีการแข่งขันค่อนข้างที่จะน้อย Land Hopper คาดเปิดตัวในปี 2024 ตามรายงานข่าวของ Toyota Japan ได้ยื่นจดสิทธิบัตรเครื่องหมายการค้าเมื่อเดือนสิงหาปีที่ผ่านมา รายงานของเบชาคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวราวๆเดือนธันวาปี 2024 นี้ ซึ่งในการแถลงข่าวนั้น เราจะเห็นว่ามีรถ 2 รุ่นที่มีการพรางเป็นเงาสีดำ หนึ่งในนั้นจะเป็น Land Cruiser 250 หรือจะเป็น 300 และอีกรุ่นหนึ่งเป็นรถ SUV ขนาดเล็ก คาดการณ์ว่าจะเป็น Land Hopper ที่ใช้กระบะ Hilux แชมป์เป็นพื้นฐาน ในส่วนของขุมพลังจะใช้เครื่องยนต์เบนซินและดีเซล รวมไปถึงไฮบริด และมีทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อ สื่อญี่ปุ่นคาดการณ์ว่าราคาจะประมาณ 4 ล้านเยนหรือประมาณ 960,000 บาท ประกอบไทยคาดตั้งราคาอยู่ในช่วง 1.3 ล้านจนถึง 1.7 ล้านบาท และยังมีรายงานหัวหน้าวิศวกรของ Land Cruiser กล่าวว่า บริษัทกำลังพิจารณาที่จะนำเสนอรถยนต์ SUV ในรูปแบบปลั๊กอินไฮบริดเชื้อเพลิงและรถยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบ อย่างไรก็ตามแพลตฟอร์ม TNGA-F สามารถรับรองเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.4 เทอร์โบชาร์จที่ใช้ในทาโคม่ารุ่นล่าสุด อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันชื่ออย่างเป็นทางการสำหรับรถออฟโรดรุ่นใหม่จากโตโยต้าที่หลายคนคาดการณ์ว่าจะเป็นน้องเล็กของ Land Cruiser มีชื่อเลือกติดปากทั้งสองชื่อได้แก่ Land Hopper และ Toyota Compact Cruiser สำหรับ Toyota Land Hopper ถือว่าเป็นรถยนต์ออฟโรดรุ่นใหม่ที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่ง โดยข่าวลือที่ออกมาอย่างต่อเนื่องทำให้แฟนๆรถยนต์ต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยที่จะเห็นรถยนต์รุ่นนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม เราจะรีบนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆโตโยต้าได้รับทราบ ครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะก็คือเขามีการจดทะเบียนลิขสิทธิ์นะตั้งแต่ปี 2023 ตอนเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสำหรับรถยนต์ SUV 2 รุ่นนะก็มีการพรางตัวนะครับทั้ง 2 รุ่นเป็นเงาดำรุ่นหนึ่งขนาดใหญ่นะคาดการณ์ว่าจะเป็น Land Cruiser 250 หรือไม่ก็ 300 นะอีกรุ่นหนึ่งเป็นไซส์มินินะครับขนาดเล็กลงกว่าเดิม ถ้าเรามองดูแล้วก็จะมีขนาดเข้ากับตัว Corolla Cross นะครับแต่มีความบึกบึนนะเป็นสายออฟโรดมากกว่านะครับมีการยกสูงแล้วก็มีขนาดทรงกล่องนะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับมาดูกันว่า SUV ไซส์มินิบนพื้นฐานไฮลักซ์กระบะแชมป์นะครับจะมีการพัฒนาบนพื้นฐานรถเลโก้สายพันธุ์ไทยมากน้อยแค่ไหนต้องรอติดตามนะครับตามข่าวของสื่อชื่อดังของญี่ปุ่นรายงานว่าจะมีการเปิดตัวในปลายปี 2024 นี้นะหรือไม่ก็ต้นปี 2025 นะครับสาวกพี่โตนะครับในบ้านเราตอนนี้ถือว่ามีการพูดถึงเป็นอย่างมากเลย วันนี้เราก็นำมาอัปเดตให้เราสำหรับข่าวๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมในคลิปหน้าเราจะนำมาเสนอให้กับแฟนๆทุกท่านได้รับชม อาจจะมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็สามารถแชร์นะครับคลิปหรือว่าแชร์ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงหรือว่ามีข้อมูลใหม่ๆก็สามารถเอามาแชร์กันได้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ